พิเศษนะครับ เป็น Rose Shape Waffle Cone Gelato ที่ฮอกไกโดนะฮะนี่สาวญี่ปุ่นของเรากำลังจะทำไอติมให้ผมนะครับ สวยมากๆ น้องเขาน่ารักมากๆเลยนะครับมีสองคน ไอติมนี้ก็เลือกสองชนิดนะครับ แล้วมันจะเป็นเหมือนเป็นข้างในเป็นไส้สองสีเนาะแล้วก็มีเหมือนเป็นทำเป็นดอกไม้เป็น rose หรือเป็นกุหลาบ เป็นแผ่นๆนะครับ เดี๋ยวดูเขาทำดีกว่า <laughs> I take a video <laughs> for my friends and เราจะทำอันนั้นคือ mango นะครับเอ๊ะทำไมเขาต้องตัดทิ้งลงพื้นด้วยล่ะ อ๋อเขาทำเป็นแผ่น อ๋อเขาต้องแต่งเป็นรูปดอกไม้นะครับ มันต้องเป็นงานฝีมือจริงนะครับเนี่ย อ๋อเขาใช้ที่ตักนะครับงานฝีมือจริงครับต้องใช้แบบช้อนพิเศษนะครับมันจะออกมาเป็นแผ่น แล้วผมก็งงว่าทำเป็นแผ่นได้ยังไง เป็นโรเซ่นะครับ เห็นมันแปลกก็เลยสั่งนะครับ จริงๆก็นี่หนาวติด-1อยู่แล้วเนี่ย โอ้โห สวยจริง มี3รสด้วยกันนะครับ นี่ก็ให้เลือกราคาทั้งหมด 600 เยนนะครับ มีไส้ใน2แล้วก็ข้างนอก1โอ้ สวยจริง เมืองไทยไม่เคยเห็นเลยนะ โอเค finish
อ๋อเขาแต่งให้สวย
เป็นดอกโรเซ่ไงนี่เหมือนไอ้นี้ไงนี่ต้นแบบต้นแบบ
อ๋อ
Thank you
แล้วจ่าย เงิน
thank you อาริกาโตใจแล้วใจแล้ว โอเค เรามากินกันเติดนะครับ ไอติมเจลาโต้โรเซ่นะครับ โอเค บ๊ายบาย
Preview. Preview.